สวัสดีครับ ช่องนักพัฒ Channel ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ในวันทำงานสุดสัปดาห์นะครับ ก็วันนี้ไม่มีนันทวันนะครับเนาะก็พรุ่งนี้จะมีทั้งสองหน่วยเลยนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็น หน่วยหนึ่ง on tour นะครับ on tour ที่ทางโซนกรุงเทพนะครับ โซนภาคกลางเนาะ ก็ on tour นะครับ แล้วก็หน่วยหนึ่งก็ ที่บุรีรัมย์นะครับพรุ่งนี้เจอกัน แต่ผมยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นหน่วยไหนบุรีรัมย์นะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็น D955 นะครับ ลั่นแน่ครับลั่นแน่ on tour น่าจะเป็น559นะครับ on tour นะครับ on tour น่าจะเป็น559นะครับ ก็รู้สึกว่าเขาจะติดกันเลยนะครับโซนทางสมุทรปราการ สมุทรปราการนะครับแล้วก็ทางโซนนู้นแหละครับโซน ระยองอะไรพวกนี้ชลบุรีระยองอะไรพวกนี้โซนนู้นแหละครับ ก็ไป on tour ก็จะนันทวันภาพยนตร์ก็จะ on tour นะครับก็ มีคิวงานติดกันเลยนะครับ ติดกันเลย แต่พรุ่งนี้ดูอีกทีนะครับว่า จะเป็นหน่วยไหนแต่ผมเชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นหน่วย D955 ยักษ์เขียวนะครับพรุ่งนี้ ที่บุรีรัมย์เนาะ ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า on tour น่าจะเป็น หน่วย D559 นะครับที่ on tour นะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุด ทำงานนะครับเป็นวันหยุดราชการเนาะวันเสาร์ผมก็ไปได้เต็มที่เลยผมจะไปตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับจะไปตั้งแต่เที่ยงเลยก็ เพื่อจะให้ FC ได้ดู ขั้นตอนการทำงานของทีมงานนันทวันภาพยนตร์ ว่ากว่าที่ เขาจะลงจอกว่าที่เขาจะ ได้ให้ผู้ชมได้ออกมาแดนมาดิ้นมาชมกันเนี่ย เบื้องหลังการทำงาน เขาทำอะไรกันบ้าง มีตู้กี่ใบนะครับ ใช้ จำนวน บุคลากร ทีมงานในการทำงาน ทั้งหมดกี่คนนะครับ ตู้หนึ่งเนี่ยมีน้ำหนักใช้คนกี่คนยกนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะได้ ไป ถ่ายให้ชมกันปกตินะครับ แต่ที่ผมที่เห็นเนาะตู้ใบหนึ่งเนี่ยเขาจะแบก 4 คนเลยนะครับ ใช้กำลังคน 4 คนเลยนะครับ ในการแบกตู้นะครับ ก็จะมีทีมงานอีกชุดหนึ่งอยู่บนรถเนาะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งรออยู่ข้างล่างนะครับ 4 คนนะครับ แบกตู้ลงจากรถนะครับ 4 คนนะ เท่าที่ผมเห็นเนาะก็จะ 4 คนน่ะ ด้านละ2ข้างหน้า2ข้างหลัง2นะครับ 4 คน แล้วก็แบกไปวาง ไว้จุดรวมกันนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างยักษ์เขียวเนี่ยD955 เนี่ยเขาก็จะ ข้างละ24 ดอกนะครับ2ข้างก็รวมเป็น48 ดอก ลำโพงแต่ละลำโพงก็คือ ใช้คนยกถึง4 คนเลยนะครับ ซึ่งทีมงานทำงานเนี่ยนะครับ แดดออกฝนตกก็ต้องทำครับเพื่อให้งานเสร็จทันเวลานะครับทันเวลาในการลั่นอย่างเงี้ยครับก็ การลั่นก็จะประมาณ หลักๆแล้วจะประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ สถานที่ในการติดตั้งด้วยนะครับก็ไม่แน่นอนนะครับ หรือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ทางเจ้าภาพด้วยนะครับทางเจ้าภาพด้วย ผมว่าผมจะซื้อข้าวเหนียว หมูปิ้งผมไปซื้อข้างหน้าดีกว่า แดดออกฝนตกทีมงานก็ทำงานแข่งกับเวลานะครับ เพื่อให้งานออกมาทัน ต่อเวลา เพื่อให้งานออกมาดีนะครับ ทีมงานนันทวัน ก็ทำงาน ท้าแดดท้าฝนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกัน พรุ่งนี้ผมออกจากบ้านตอนไหนผมก็จะ ได้ อัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับผู้เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ